ครับ
สวัสดีครับผมโกโก้ ผดุงชัยมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ผดุงชัยครับ
อยู่ที่
พิษณุโลกครับ
กที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
เยอะครับ
เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้โก้อายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ 17ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
52ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเจ้าปฏักทองคำเนาะไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยและได้ดูอย่างเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ยังครับ
เพราะเรารู้ตัวเมื่อวานใช่ไหมแล้วเรามีรายการอยู่ไหม
มีครับ
มีต่อยวันที่
วันที่13ครับ
อ๋อก็เลยเอาเด็กเรามานี่เลย วันนี้ ล่าสุดเราต่อยใครมา
ต่อยครับ
จำได้ปะ
ฉลามทองครับ
เป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ชนะคะแนน ชนะคะแนนเหรอเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ใช่ครับ วันนี้ต่อย112ครับ
112ก็เวทวันนี้เลยใช่ไหมเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
มาผ่านมาพอดีร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมนะ
ใช่ ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
มา 50.9 ครับ
ไม่เป็นกิโลโล2 โล 3 โลเงี้ยคุมกี่กิโล
2 โลครับ
2 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
18 ครั้งครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ